ครับนี่คือวิหารวิหารปกติวิหารหลังนี้ ก็สร้าง เป็นวิหารโบสถ์นะครับเป็นโบสถ์หลังเก่าซึ่งสร้างขึ้นสมัยพระบรมราชานุญาตขององค์สมเด็จพระ รัชกาลที่ห้า เมื่อชำรุดทรุดโทรมไปจน จนไม่เหลือ ซากให้ท่านเห็นนะครับโดย จำเริญริเริ่มขึ้นใหม่ของเจ้าวาดท่านมหาธิวาเนี่ยก็ได้สร้างนะครับก็ได้สร้างบูรณะขึ้นมาใหม่เป็นวิหารโบสถ์หลังใหม่ที่เห็นนี่ครับคือเพื่อจะอนุรักษ์องค์พระประธานที่อยู่ในโบสถ์หลังนี้นะครับสร้างวิหารขึ้นมาใหม่ดูสวยสดงดงามครับนี่คือเจดีย์นะครับเจดีย์ต่างๆที่อยู่ในโบสถ์นะครับที่ท่านเห็นนี่นะครับคือเสมานะครับเสมาเก่าที่สร้างขึ้นสมัยยุครัชกาลที่ห้า เป็นเสมาเก่าๆนะครับนี่ภาพที่ผมให้เห็นนะครับคือเสมาเก่าๆอยู่รอบๆของวิหารโบสถ์หลังนี้ซึ่งหากว่าท่านสนใจ ที่อยากจะมาศึกษาหาความรู้เรื่องกับวัตถุโบราณหรือว่าโบสถ์หลังเก่าก็หาชมได้ยากนะครับก็ต้องมาดูที่นี่นะครับที่วัดเขาสามสิบหาบนะครับเป็น สถูปหรือว่าเป็นเจดีย์เก่าๆที่อยู่ในวิหารวิหารโบสถ์หลังนี้นะครับในเดี๋ยวผมจะพาท่าน ไปดูนะครับลูกนิมิตที่อยู่ที่ โบสถ์หลังนี้นะครับลูกนิมิตคือคือที่อยู่เก่านะครับนี่คือครับที่ที่เห็นเห็นนะครับคือลูกนิมิตที่อยู่ใน ในในในที่เรียกว่าฝังทองลูกนิมิตเนี่ยครับนี่ลูกนิมิตเก่านะครับที่ที่ออกมาครับนี่นี่สร้างเมื่อสมัยรัชกาลที่ห้านะครับโบสถ์หลังนี้สร้างกันก็ลูกนิมิตเนี่ยก็ ก็ได้ ออกมาจาก จากจากเจดีย์ตรงนี้นะครับคือเรียกว่าเป็นเสมานะครับคือว่าเสมาหลังนี้ก็รุดทรุดโทรมลูกนิมิตก็หลุดออกมาจากตรงนี้ให้เห็นเห็นนะครับคือแสดงว่าเห็นว่า โบสถ์หลังนี้ก็เก่าพระ ที่อยู่ในวิหารโบสถ์หลังนี้ก็เก่าเป็นจำนวน เป็นร้อยๆกว่าปีมาแล้วก็ชำรุดทรุดโทรมเป็นตามกาลเวลานะครับหากว่าท่าน สนใจอยากจะมาศึกษาแล้วก็เห็นว่าลูกนิมิตสมัยก่อน สมัยรัชกาลที่ห้านะครับองค์พระบาทรัชกาลที่ห้าเนี่ยเป็นยังไงก็มาศึกษาได้ครับอยู่ข้างวิหารนี่ครับนี่ครับท่านท่านเห็นนะครับนี่คือลูกนิมิตนะครับที่อยู่ ใน เสมาหลังนี้นะครับนี่บอลเบอร์จะผมจะแบภาพท่านเห็นนะครับแต่หากว่าท่าน ต้องการจะมาศึกษาหาความรู้ก็มาได้นะครับที่วัดเขาสามสิบหาบนะครับวันที่สามสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยครับก็จะมีการเททองรอพระประธานองค์ใหม่ที่ตันที่ผมเสนอไปแล้วนะครับหากว่าท่านถูกอกถูกใจนะครับก็กดติดตามเอกพาเพลินนครปฐมได้นะครับสวัสดีครับ